เอ่อสะเดา
เอาเอาอ่านอกจากแนวก็มี interchange นะ ตอนนี้จริงๆ
นะครับ
topic เรา
มีด้านหลังครับ
interchange เลยนะ
ครับ เชิญเลยครับพี่
กราบเรียนท่านค่ะ
เอาวงเขียววงเขียว ครับ
จากฟังที่ท่าน
วงใหญ่เลย
กล่าวเมื่อกี้เนี่ยดิฉันขอสนับสนุนเส้นสีเขียวค่ะ เพราะว่า
ขอทราบชื่อด้วยได้ไหมครับโทษครับ
อ๋อ ดิฉันชื่อนางสุรางค์ชัยมงคล ข้าราชการบำนาญค่ะ เอ่อ ขอสนับสนุนเส้นสีเขียว เพราะว่าเมืองนางรองมีโอกาสขยายออกไปได้อีกกว้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะไปทำไอ้สายสั้นๆข้างในน่ะ ดูแล้วไม่เหมาะสม อีกประการหนึ่งก็คือช่วงสามแยก สามแยกตรงนั้น ถ้าเป็นสีเหลืองระยะทางใกล้กันมาก การติดไฟแดงเนี่ยจะมีปัญหาจราจร
ถ้าอย่างนี้เรียบร้อยเลยนั่งรอมันเดียว
นะคะ
จริงๆ
และอีกประการหนึ่งก็คือ
เอาไหม เราไม่ต้องสร้างไง
การที่ใช้เส้นสีเขียวเนี่ย
พอเราเวลามันช่วยดันด้วย
มันจะไป
เวลานั่งรอเรียกร้องไม่พอ
ไปผ่านที่สาธารณะ
เออ
เข้าใจว่าจะผ่านที่สาธารณะ ในส่วนช่วงตรงตรงช่วงระหว่างบ้านโคกตะแบก
มันต้องเอาเลย
อันนี้ อันนี้เข้าใจว่านะคะ แต่ต้อง ต้องไปสำรวจดูอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสนับสนุนเส้นสีเขียวค่ะ สรุปจบ
ครับผมขอบคุณครับ มีท่านอื่นไหมครับ อ่าตรงทางขวาครับพี่ ขออนุญาตยกมือไว้สักครู่ครับ เดี๋ยวทีมงานกำลังไปหาครับ
อินเตอร์เชนมาได้นะ